พลังงานดีๆ มีแบ่งปันให้กันทุกวันที่นี่ ครูพี่อ้อย podcast สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ตอนนี้มีคนรอบข้างชอบปล่อยคลื่นลบๆทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจ รำคาญใจไม่พอใจ เดี๋ยวลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ มีวิธีจัดการแล้วก็เป็นทางออกที่ดีให้กับเพื่อนๆค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะก็มักจะอยากแก้ไขเวลาที่มีคู่กรณีหรือว่ามีคนที่ชอบปล่อยคลื่นลบๆมาให้กับเรานะคะ ก็อยากจะแก้ไขด้วยการที่ พยายามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้เขาคนนั้นกลายเป็นคนที่คิดดี พูดดี ถ้าคนนั้นเขาเป็นคนที่มีบุญวาสนา จิตใจเขาละเอียดอ่อนอยู่แล้ว อย่างนี้ก็สามารถขัดเกลาได้ง่ายค่ะ แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราเจอนะคะ คนที่เขามีกรรมเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีนรกสุมไฟอยู่ในใจ แล้วก็ตกอยู่ในสภาวะที่เต็มไปด้วยโมหะ โทสะ หรือว่าโลภะ แบบข้ามภพข้ามชาติมานานแสนนาน แบบนี้ค่ะ ทำยังไงก็ไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างมีสัญญาเก่า มีวาระกรรม อย่าไปพยายามแก้กรรมให้ใคร แต่ว่าให้ลองใช้วิธีนี้ค่ะ อย่าอนุญาตให้คลื่นลบเหล่านั้นเข้ามาในตัวเราค่ะ และก็เราไม่จำเป็นต้องเดินหนี เราต้องฝึกจิตให้แข็งแรง ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ หรือว่าความไม่พอใจค่ะ หากเราเข้าถึงความรักไร้เงื่อนไข เราก็จะคุมเกมชีวิตนี้ได้ ถ้าหากหัวใจของเราอ่อนแอ เราก็จะโดนผู้ที่ปล่อยพลังงานลบ คุมเกมชีวิตของเราค่ะ และเขาก็จะดูดพลังชีวิตของเราจนเราไม่เป็นตัวของตัวเอง หากเราฝึกจิต ให้อยู่ในโฟลว์ของความรัก ความเมตตาได้อย่างแท้จริง ในขณะที่เราเปี่ยมด้วยความรัก เราจะไม่สามารถรู้สึกหงุดหงิดใจ โกรธ หรือว่าโมโห ไม่พอใจได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราคุมพลังงานชีวิตตัวเองได้ ก็ไม่มีใครสามารถมาแย่งชิงพลังจากชีวิตของเราได้เช่นกันค่ะ คุมเกมชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปคุมเกมชีวิตของใครแล้วค่ะ ด้วยรักจากครูพี่อ้อย Tanpitcha ขจรเพชร สวัสดีค่ะ